หนูลืม GoPro เดี๋ยวหนูไปเอา GoPro ก่อน
เฮ้ยโอ เฮ้ย ตกใจ
อะไรนะ
ไม่จะถามช่วงนี้มีแอปพลิเคชันอะไรดีๆบ้างไหมที่แบบว่าเล่นแล้วมันมีรายได้เพิ่มอะไรแบบเนี้ย
อ๋ออยู่ตั้งนานก็ไม่ถามเนาะ
ไม่รู้เรื่องเลย
นี่ไง
ไม่เอาโทรศัพท์ผมไม่เอา
IQ Option
อ๋อ IQ Option
นี่ครับคือหน้าต่างของแอป IQ Option นี่เราเลือกใช้เป็นบัญชีเงินจริงในการเทรดเลยแล้วเราก็เลือกว่าจะเทรดอะไรได้มีให้เลือกเยอะแยะผมเลือกเป็นนี้แล้วกัน
อ่า นี่เหรอ โอ้ โหโอ้โห
Option Digital ขอเลือกว่าขึ้นแล้วกัน
โอ้ยคุณเซียนอะไรขนาดนี้เนี่ย
ใช่ใช้
คุณยังไม่ทันที่เข้าไปดูเลยอ่ะ
เห็นแล้ว จังหวะโอกาสมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
$20 ลงมาแล้วเนี่ย
ยอดเลยครับคุณโอ
เป็นไง
ผมยกนิ้วให้คุณเลย
นี่ครับกำไรขึ้นมาแล้ว
เงินเข้าเห็นเห็น
$17
โอ้โห
เป็นไงถ้าเราคาดเดาถูกแค่นี้เราก็ได้เงินแล้วเห็นไหมถ้าคุณอยากเล่นอย่างนี้นะครับไปคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้
ตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่มันจะมีบัญชีฝึกหัดให้เล่น $10,000
$10,000
ไปเล่นให้เก่งแล้วเก่งเมื่อไหร่ค่อยเติมเข้าไปนะครับ
อ่ะฮะ
ลองไปถามคนที่เขาอยู่ในวงการนี้เขาจะรู้ดี
นักเทรดเขาจะรู้กัน
ใช่ใช่เขาจะรู้ดีนะครับเปิดใจครับลองไปศึกษาดูนะครับต้องไปศึกษาก่อนนะก่อนจะเล่นกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับถ้าอยากเล่นนะครับ
ครับ
เราไปทำกำไรกันเลยครับ
ไปครับ
เฮ้ยเพื่อน นายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะ ฉันอยากได้มั่งจังเลย
เอา นายก็แค่สมัคร membership ของช่อง Ozrealman เริ่มต้นแค่ 30 บาท แค่นี้นายก็ได้สัญลักษณ์เท่ๆอย่างนี้แล้ว
กราบสวัสดีวันนี้ของ Ozrealman ทุกๆคนนะคะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับ
ห่างหายกันไปนานมากๆเลยสำหรับคลิปพรางตัวเอ้ย
นี่ เกิดอีกแล้ววันนี้
วันนี้เราต้องรบกวนคุณชูชาตินะคะฉายาคนเงียนรถประจำแห่งศตวรรษปี 2021 มาเป็นคนพรางตัวนะคะอยู่ในถังขยะ
โจ อ้าวสบายเรื่องพรางตัวไม่มีใครทำได้ดีเท่าพี่อีกแล้ว
ใช่ เพราะมันไม่มีใครผอมเท่าพี่เลยในทีมอ่ะ
จะบอกให้ เอ้ย
วันนี้ก็ต้องให้พี่ชาติเนี่ยไปพรางตัวอยู่ในถังขยะที่เป็นถังขยะสาธารณะมันก็ไม่ใช่สาธารณะแล้วมันก็เป็นถังขยะเรานะเว้ยอันนี้มันคือถังขยะของเรา
ใช่ใช่ใช่ แต่มันจะอยู่นอกบ้านเราไง
ที่เราไปวางไว้นอกบ้านเยลได้ทำการเอาขยะออกไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ากลัวพี่ชาติติดเชื้อ
ถูกต้องครับผมไม่งั้น่ทีมงานจะหายไปหนึ่งคนมันจะเหงานะ
ใช ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวพี่ชาติเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเดี๋ยวใครมาก็แบบ
โอเค
ขึ้นมานี่แม่ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นป้าข้างบ้านหรือใครก็ตามหรือพม่าฝั่งนู้นที่มาเล่นมาอะไรก็
ทุกอย่าง ได้หมด ได้
ขึ้นมาจัดให้หน่อย
หมด เมื่อกี้ทุกคนเห็นตอนเปิดกล้องแล้วใช่ไหมว่าพี่กับเยลจะร่วมมือกันแต่จริงๆแล้วอ่ะวันนี้กูอ่ะไม่ยอมแล้วเพราะว่าพี่โดนมันหักหลังมาหลายรอบแล้ววันนี้พี่จะหักหลังมันบ้างทุกคนจำคลิปเป็นต้นไม้ได้ไหมแม่งหักหลังพี่อ่ะพี่จำได้เลย อุ้ยหลายคลิปว่ะโดนหักหลังหลายคลิปเรื่องการพรางตัวเนี่ยตอนนี้มันไปขี้ด้วยเป็นโอกาสที่ดีมีอะไรจะบอก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ยใครเนี่ย
มาทำไมสภาพนี้
เดี๋ยว
ทำอะไรวะ
นี่ทำอะไรเนี่ยเขาจะวางแผนกันอะไรเนี่ยวันนี้มันจะให้พี่พรางตัว
เมียผมชวนนุช
อืม
ไปอยู่ในถังขยะ
อืม
แล้วก็ไปตั้งหน้าบ้านแล้วเวลา
ก็ดีแล้วขยะเปียกก็เหมาะกับพี่นะ
ไอ้เหี้ย
จิตใจอะนะจิตใจเหมือนเหมาะกับ
ไม่ใช่
ใช่
จิตใจ
แล้วเวลาใครเปิดมามันจะให้ทำให้ตกใจ
อ๋อนะ
กูก็เลยจะหักหลังมัน
แล้ว
หักหลังมันไม่เป็นอัมพาตแย่หรอ
โอ้มันก็เดิน
ไม่ใช่ ไอ้สัตว์จะร่วมมือกูไหมเนี่ย
ที่มันแกล้งพี่ชาติอะให้ผมไปฉี่ใส่อะ
มัน
อ๋อเอาแบบนั้นไหม
นี่กูแค้น
เยี่ยวใส่ถังขยะ
เอา
เดี๋ยวกูจะให้มึงมาร่วมมือกูไม่ใช่มันซ้ำเติมกูก็เดี๋ยวเวลาพี่ลงมาอยู่ในถังขยะใช่ไหมยิ้มก็ไปเปิดเอาพี่ออกมาแล้วมึงก็ขับรถชนถังแม่งเลย
ไม่ต้องออกขับชนข้างนอก สนุกกว่า
เอาแตกแล้วป่ะต้มเนื้อแตกแล้วป่ะ
เดี๋ยว
เอาให้บดกระดูกละเอียด
ไอ้สัตว์นี่กูจะระแวงใครเนี่ยกูจะมาหาคนร่วมมือ
ไม่ทำอันตราย
หมดมีขยี้ถังไปเลย
โอเค
กางเกงใครวะเนี่ย
เฟี้ยว
พร้อมยัง
สบายดากมากไป
พร้อมยังมึงเพิ่งขี้ไหมเนี่ย
เพิ่งขี้
เหม็นติดกล้องมันอ่ะ
เร็ว
มันจะร้อนมาเนี่ยไอ้กูไปนั่งรออ่ะ
มันเพิ่งจะเที่ยงร้อนก็ช่างแม่งเถอะพี่
กูก็ร้อนนะดิ นี่ดูวิธีการลงขยะถังขยะแบบขั้นเทพ
อ่ะลงยังไง
ปะโถจะบอกให้
ลงให้ดูดิ
ขยะ
โอ้โหนี่มันมาริโอเก่า
เป็นไงโคตรเจ๋ง
ไปสิ
โคตรเจ๋งอ่ะ
ลงสิ
โอ้ย เฮ้ยเชี่ยเกือบโดนหัว
หนูลืมโกโก้เดี๋ยวหนูไปเอาโกโก้ก่อน
โอเค
ไป
ดู
ขยะ
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยจัดเฮ้ยเหี้ยเสียหลักเลยกำลังจะดีแล้วเชียเหี้ย
ขึ้นมา
โอ้เจ็บกูแดงแดง
กดไปตาม
5 minutes later.
เฮ้ย โอ้ยร้อนทำอะไรเนี่ยทิ้งยาเหรอ อ๋อถังนู้นเลยถังนู้นเลยถังนี้ไม่ว่างถังนี้เต็มแล้ว
何もうまくいかねえ。また頭抱え悩んで歌って。
เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？
ทำไรอ่ะเร็วเร็วเร็ว
มันจะจนเกินที่ใจจะทน
เฮียมึงไม่บอกเขาอ่ะไอ้สัตว์ เหี้ยใครวะเจ็บ เจ็บ โอ้ยคนเหี้ยอะไรวะแม่งเอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยว กูต้องเข้าอีกเหรอ ไม่เข้าได้ไหม
เขาจะแกล้งเราคิดว่าเราโง่
ไอเยลคิดว่าเราโง่
เราก็โง่แหละแต่เราฉลาดกว่ามันหน่อยนึง
แล้วเราจะหักหลังอีกรอบไหม พี่ชาติปะ
ไม่ให้พี่ชาติออก
ฮะ
ไม่ให้พี่ชาติออก
เราก็ร่วมกันต่อ
เราก็ตาย
เอาป่ะ
กลัวแกตายเลย
ขาดเลยไหม
กลัวแกตายเลย
ตายครั้งเดียวพอครั้งต่อไปเขาก็ไม่ตายแล้ว
ก็ถูก
ใช่ปะ
ขออะไรอย่างได้ไหม
อ่ะ
ไปชงน้ำแดงใส่โซดามาให้กินหน่อย
น้ำแดงโซดา
กูทรมานมากเลยตอนเนี้ยระหว่างรอพวกมันอะ
เฮ้ยเป็นไงมั่งเนี่ย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยร้อน โอ้ยมึงทำอะไรกันอยู่เนี่ยเตรียมของครบยัง
ออกมาก็ไม่ทันเราบี้ตายเลย
บี้ตายเลย
มา
มึงเกลียดอะไรกูไหมเนี่ย
식사 거래들의 기름을 지름에 대해 숨긴 채로 그것마저 포기한 상태로 내려간다. 내 모든 걸어 걸어 시간 지나 느껴.
อุ้ย
ใช่ไปไหน
พี่ชาติไม่อยู่แล้ว
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
พี่ชาติเละ
ชาติ พี่ชาติ
เดี๋ยว
พี่ชาติเละเป็นโจ๊กเลย
อันเนี้ย
พี่ชาติ
ไอสัตว์รถดีๆก็มีแม่มาชน
ทำรถอะไรกูเนี่ย
เอารถอย่างนี้มาชน
พี่ชาติ
ไอ้เหี้ย
นี่แกล้งตัวเองนี่
หมดเลย ไอ้เหี้ยพี่ชาติ
โอ้พังหมดเลย
ไอ้เหี้ยอย่างกับกันเหตุการณ์ชนใหญ่ ไอ้สัตว์เหมือนชน10 ล้อเลยอะ
พังหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี่กูชนอะไรอะ
คาริเบียนก็มีแม่มาชน
นี่กูชนถังขยะใช่ไหม
เครียดเลย
เฮ้ยเราแกล้งอีนี่ แล้วอีนี่ยืนขำคิกคิก
พอเครียด
ดูพ่อ
พอเครียดเลย
แล้วดูขับรถเอ้ย โหเหี้ยรถลอยเลย
คือมันเข้าไปเลยเหรอ
ดูรถลอยเลยดูดิ
อุ้ยเอาไม่ออกเลย
นี่ รถลอยเลย
ไอสัตว์รถกู
ไอ้เหี้ยถ่ายรูปก่อนเร็ว
สัตว์รถมีเป็นร้อยเป็นพันแม่มาชน
แม่งเอ้ยกันชนขาดครึ่งเลย
เจอคันนี้มา ก็ตังหงิดแล้วเอาคันนี้มาทำไมวะ
แม่งชนเครื่องดับเลยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้พอไอ้นี่ใช่ไหมพอยิ้มชนเสร็จปุ๊บอะก็ตกใจพี่ชาติแล้วก็ตกใจกันชนที่มันออกมาด้วย <laughs> ก็เลยว่าจะตกใจอะไรก่อนดี
ภาพสวยไหมอ่ะ ไอ้เหี้ยพังหมดเลยอ่ะรถกู เอ้ยเอาลงแล้วเนี่ย
ไม่ต้องใส่แล้วกันชน
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องใส่แล้วกันชน
ไอ้เหี้ยพังเลยต้องเอาคาริเบียนมาดึง
งั่งดีจริง
ง่างไอ้สัตว์
อยากจะ
หมดเลยรถกู
<laughs> ทำอะไรอ่ะจะหักเลยเหรอ
เฮ้ยมันคืออะไร
กันชน
แล้วทำไมมันต่อเป็นขนมปังปี๊บอย่างเงี้ย
ก็มึงดูสภาพดิ
มึงอย่ามาว่า หนูแดงกูไม่ได้นะเว้ยแม่งของมันดีจริงหักหลังมันไม่ได้จริงแม่งหักหลังมันแม่งเล่นกูหนักเลย
ไม่รถอะไม่ดีเองแหละ
ไอตัวนี้ขับอะ
ขับไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวไอสัตว์เอาที่หลังคัน
กระชากแบบตูดหลุดเลยอะ
กูลากเอง กูไม่ไว้ใจแล้ว
ไป
โอ้โห แน่น
It was at this moment that he knew. He fucked up.
รถพัง
อูลากขาด อูลากขาด
อยากจะร้องไห้
อูลากขาดเลย
พังอุตส่าห์ทำไมดีพังหมด
นี่รถกูนี่อะไรเนี่ย
จะแจ้งเกิดซะหน่อยเฮียแกล้งตายซะแล้ว
พังหมด มาแล้วโอ้โห
ตายแล้ววะ
กระจายหมดเลยอ่ะ
โอ้ยตายแล้ววะ
โอ้ถังมันแข็งแรงจริงเหรอ
ถังแม่งแข็งว่ะ
ถังแข็งแรง
รถ
ถังแข็งแรงกว่ารถพิชาติอีก
ก็เขาบอก10 ล้อทับไม่แตกอ่ะ
ไอ้ยี่นี่แกล้งสอนแกล้งสอน
สามแกล้งสามดี
อะไรเดี๋ยวคิดพังตัวอะไร อะไร
พังทั้งโครม
เข้าใจอ๋อพังมาไม่ใช่พังเหรอไอ้เหี้ยอะไรวะกูวิ่งออกมากูไปชนน้ำแดงไอ้พี่ชาติไอ้เหี้ยที่ขับรถก็ยังงงอยู่ไงว่าทำอะไรกันวะทำอะไรกันวะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่รถเรา
ไม่ใช่รถเรา
รถคนนี้เฮ้ยมันปะวะ
เฮ้ยเป็นไงวะ
มันเหี้ย
พี่ชาติจะแกล้งหนูเหรอทำไมหนูไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเท่าไหร่เลยวะ
นี่เอาเรียกไปแทงกันได้
ไอ้เหี้ยรถดี
ไม่ดีหรอกสภาพนี้ไม่ดีหรอก
เรียกดีเหรอเนี่ย
ใครอยากให้ไปซื้อรถเคนมาดึงรถพี่ชาติขึ้นไปตุ้มลงมา
ไม่ได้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 
แสนไลค์ จะหิ้วคันนี้ห้อยอย่างเงี้ยแล้วปล่อยตุ้มมาเลย
ได้
แล้วใครอยู่ข้างใน
พี่ชาติ
ไอ้เหี้ย
อยู่ฝาท้ายด้วย
ถ้าได้แสนไลค์เดี๋ยวทุบแม่งทิ้งเลยนะ ก็ถ้าชอบคลิป
โคตรสนุกเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
มึงหนุกเหรอ
โอ้ยผมขับชนอะผมมันมากเลย
พอหวงถัง
พอห่วง
นี่ก็งูยิงงูงานเลย
พ่อมันจะใช้ได้ไหมล่ะพ่อดูดิ